ซุปตาเมืองไทย อั้มพัชราภา ไฮโซพก พร้อมกันสาดความหวานโพสต์รูปคู่วันครบรอบ เป็นคู่รักที่ชาวเน็ตต่างพากันอิจฉาตาร้อน ในความน่ารักและความหวานของทั้งคู่สำหรับคู่รักซุปตาอั้มพัชราภา กับหวานใจไฮโซพกประธานวง เมื่อมีวันสำคัญทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารัก ออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันตลอดเวลาจ้า ล่าสุดเนื่องในวันครบรอบที่คบกัน แน่นอนทั้งคู่ก็ต่างพากันอวดภาพคู่สุดน่ารัก โดยสาวอั้มได้โพสต์ภาพคู่ลงใน ไอ จี Story ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความกวนๆว่า ช้าไปนิด อยู่ทนอยู่นาน ส่วนทางด้านไฮโซพกก็ได้โพสต์รูปคู่พร้อมเขียนข้อความว่า ขึ้นปีสี่แล้วยังไม่เบื่อใช่ไหม และอีกรูปเป็นรูปที่แกล้งสาวอั้มในขณะนอนหลับบนเครื่องบิน พร้อมเขียนข้อความว่า อะอะ นานๆทีจะวันครบรอบแถมให้อีกรูป แฮชแท็ก ไอจีใครคนนั้นรอด แม่แม่แม่ช่างเป็นคู่ที่หยอกล้อกันน่ารักมากมากจริงๆค่ะ แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วันครบรอบคบกันทั้งที ไม่รู้ว่านอกจากจะโพสต์ภาพคู่หวานแล้ว จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หนักๆให้ชาวเน็ตได้ร้องว้าวกันไหมนะ ก็ต้องรอติดตามกันนะจ๊ะ